ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องอ้ายทอง ออนทัวร์คือเก่าเด้อครับเด้อ อันนี้กติพามา ย่างหมูสด ย่างไหนให้หมูนุ่มครับ มันมีหอดลิ้นมีหอดหมูเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิมีปาร์ตี้นิดหน่อยสังสรรค์ มีเสื้อไผ่บางอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็สิมีลิ้นครับลิ้นหมูครับ ลิ้นหมู มีหอดใส่พี่น้อง ใส่ครับ ว่ามันใส่ตันครับใส่แบบ ใส่อ่อนอ่ะ แล้วก็สิมีหมูสามชั้น แต่เป็นคอนโดกับสามชั้นละพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวสิมาบอกสูตรมัก จังไดให้หมูนุ่มเด้อพี่น้องเด้อย่างกินเด้อ มาติดตามชมเด้อ อันนี้ล่างเรียบร้อยแล้ว ให้พี่น้อง ใส่รสดีก่อน หลายยังไงมันจะแซ่บๆ ตามด้วยซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย เนื้อ ได้นุ่มๆนะครับ ไม่ให้เบอร์ ใส่น้ำตาลหลายๆพี่น้องมักหวาน นี่ ให้น้ำตาลละลายครับ หมักหมูเนื้อนุ่ม
แน่นอนแน่นอนแน่นอนมา
มา มาสูตรเด็ดสูตรเด็ด
เด็ดสุดเด็ด
สูตรเด็ด วันนี้พี่น้องเดี๋ยวสิให้มันนุ่มวันนี้ เดี๋ยวสิแยกหาเพิ่นบ่กินเด้อแยกใส่แบบ อันนี้คือสิเป็นอีกสูตรหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือใส่ตัวนี้ครับ นี่ครับ สูตรเด็ดครับพี่น้อง
พริกผง
เจาะ หน่อยนึง
วันนี้ไอ้
นี่เด้อพี่น้องนี่ หมูหมักเบือได้พี่น้องเบียร์ครับเอาเบียร์ผสมครับมันก็สิได้นุ่มครับ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อมันสิแซ่บครับเนื้อสินุ่มมากเลยครับผม
อันนี้ไงออกไปเลยนี่ เอ้าพี่ของไม่เอาย่างหมูย่างมาให้น้อง
เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ สายยันหอม
วิ่งเตลิดเลย
ต้องมีไม้เสียบอันนี้มันไม่มีไม้เสียบ
มันยัง มันลื่น
เอาแค่นี้เราไปนะ
ไม่มี
เหลือสันขวาน
เป็นไฮไลท์ให้ อันนี้โอเปียครับโอเปีย
นุ่ม
แล้วอ่ะ อยากแล้วอ่ะ
อยากจะกินเฉย
เลยยาว
ใช่ มามามา นี่เอาไฟแช็กมาจุดหน่อยพี่แดงเอาไฟแช็กจุด ไม่ใช่นี่ไม่ยอมบอกแต่พวกหนูก็เดา
จะทำไม
เอาตกลงเป็นวันเกิดเหรอ อ้าวโอ้ Happy birthday
เพลงไหน
เพลงไม่ทันแล้วเพลงมันอยู่ดี เฮ้ยงวดนี้59เลยนะเนี่ย นี่นะ พี่น้องนะ
อ้าวเร็ว
59โอ้หน้ายังเด็กอยู่เลย
ใครปิดพัดลม หนูว่าปิดพัดลม
ไม่เอาเปลี่ยน
เอาไหมพัดลม
บอกว่าอยากจะกิน
เฉลยได้ยัง
เอาไป Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ให้รางวัลที่หนึ่งนะสิ้นเดือนนี่
ได้รางวัลที่หนึ่งเลยประสบความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สู้อีกเดี๋ยว
เมียอายปะน้องอาสา เอา ยาสุเศร้าเด้ออายคนหล่อ ส่งรอยยิ้ม ให้น้องก็พอ อายคนหล่ออย่าสุเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นหญิงธรรมดา บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอายมีครบทุกส่วนเรื่องของร่างกายมาหัวใจ ยังบ่มีไผ สู้ อยากแต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะผู้แก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังได้บาดน้องสิลองเว้าเบิ่งกันนะ มันพาหัวใจน้องนี่ละบาว ได้กับอายน้องก็เป็นอัญญา อย่าเสียเวลาอายจะมาขึ้นหอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายในที่ดีของ